เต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 
ไอ้ Note มึงเอาไฟแบบนั้นมาจากไหนอะ
เตเตเต
ไอเชเต้มันเสกกูไม่มี item ครับเออ เออเอาแค่
วัน
เฮ้ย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 
เดือน ปี
ปี
หลุด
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 <laughs> หลุดมาเลย <laughs> เอาเมื่อกี้เป็น
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ภาพบาดตาบาดใจแล้วกูเผลอกดตัว อี ไว้ <laughs> แม่งแต่เห็นคร่าวๆว่าระเบิดหมดเลย เนื่องจากกูเออสร้างวาง ที เอ็น ที ไว้เออไว้ระเบิดไออีตุ๊ดนี่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะทำไมกูบอกก็เป็นปีแล้วมันหลุดอะ
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเวอร์กูเออสักครู่ครับ อ่าไฟอยู่ไหม เบลเก้าอยู่ <laughs> โอ้เคพี่พี่โทรมาถามครับ
โอ
ครับเออใครวาง ที เอ็น ที กูไม่ใส่ใจอ่ะกูรัก บึ้ม เฮ้ยอะไรวะพวกมึงทำอะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> ตามไล่ได้แบบสุดขอบฟ้า <laughs> เออคุณทำนะครับ
ห่วงไปไหนหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ไอ้เจเต้อยู่ข้างบนอยู่เลย <laughs> ครับขอเจอขอจบการรีวิวแฉแหลกเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ เฮ้ยใครเปิดงานใครเปิดงาน อ้าวเชเต้หลุดไปแล้ว
เข้าใหม่เข้าใหม่
<laughs> อ่าเข้ามาแล้วเขาจะเปิดงานครับเออใครแน่
เอาติดหิน
เปิดอยู่แล้ว
อ่า
กูเป็นคนทำอ่ะ
อ่าพลาดแล้ว
อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
<laughs> เฮ้ยสีชมพู
ชิงเปิดดิมเนี่ย
ให้มันเป็นสีชมพูตุดตุดตุม
<laughs> เฮ้ย
โตะตุบตุบ
เฮ้ยแต่มาเต็มมาเต็ม
ใครจะเปิด
ไม่ต้องถาม
กูชิงเปิดนะเว้ย
นายมาไม่ทันแล้ว
โอ้
หลุด
หลุด
โห
ดีแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยเต้หลุดเลย ใครวะไอ้มิกรอดอ่านี่การหา
แรงระเบิดมันแรงจัด
นี่การหา cobblestone แบบสิ้นเปลือง ทรัพยากรธรรมชาติที่สุดนะครับ
มันก็ดีนะเว้ยที่ทำให้เราหลุดอะ จะได้ไม่ตาย
<laughs> เอ้ยพวกมึง game mode
Cobblestone คือไอ้เหรอ
เออคือแบบหินที่แตกอ่ะเออมันไอ้ไอ้นั่น stone
บ้านนี่มันสะต้น
มัน stone แต่หินที่แตกอะก็คือแบบตี cobblestone อ่ะโอเค <laughs> นอกเรื่องพอละ
อีอยากบึ้มภูเขาแม่งแม่ง แม่งสวยเกินไปอ่ะ
เยี่ยม
อ๋อวางเป็นชาติ
<laughs>
วางเป็นชาติพอพอแมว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 
ครับ
ไอ้สัตว์เลยจะวาง creeper มาเยอะแยะ
ใครวาง creeper วะ
มือหรือเปล่าเลยไอ้บิ๊กวะที่อยู่ข้างบนอ่ะสัตว์ลอยอยู่อ่ะ
กูไม่ได้วาง
ไม่ใช่กูมั่วเหยร้ายอีกแล้ว
โอ้ยเชี่ยไม่ไม่ใช่มึงแลกเกอร์กำลังวางไข่เทียนทีอยู่
<laughs>
วางไข่ creeper ตัวชนวนที่ดีของเออภูเขา
บอล
ที เอ็น ที ของเรานะครับ
ถ้ากูตีมันปุ๊บอะรู้ป่ะมันจะเป็นยังไง
เฮ้ยมิกเอาเลยวะเอาเลยวะเอาเลยป่ะเอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
บึ้ม อย่าเพิ่งดิ ยังไม่ทั่วเลย
โอเค แค่นั้น
วัน
<laughs> ไอ้เหี้ยเตะ
เดือน
ใครใครจุดก่อนหน้ากูนะกูจะฆ่าแม่ง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเตะ <laughs> โอ้
มันไป
เฮ้ย อืมเขา
ตึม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 
นี่นี่คือผู้ทำงานอย่างมัธยัสถ์
ไม่ใช่เผลอติ๊กซ้ายต่อยมันไปนะเว้ยต่อย creeper
<laughs> เออนี่คือผู้ทำงานอย่างมัธยัสถ์นะครับเขาเป็นคนเออวางนี่ทั้งหมดเลย
เหรอ
<laughs>
โน้ตโคตรเกลียด
อ่ารอต่อไป
ผลงานชิ้นโบแดงของกูนะเว้ย
<laughs> กูว่าใช้ม็อบไม่ดีกว่าเหรอม็อบวางทีเอ็นที
วัน เดือน
เฮ้ยอย่าเพิ่งจูดสัตว์
ปี เอ้ย เอ้ยโหลดม็อบไอ้นี่ไปดิ
กูว่ากูวางลาวาแต่ตอนแรกแม่งยัง
โหลดม็อบไอ้นี่พื้น ที เอ็น ที อ่ะ
เฮ้ยยังไม่เอาแม่งระเบิดเฮ้ยกูไม่ได้จุด
ใครจุด ใครจุด ไม่มันหลุดวะ
กูไม่ได้จุด มึงหลุดเองมาเปล่า
เฮียเกียน
ยังไม่ทันจุดเลยยังวาง
เออ
creeper เต็มเลย
เออเฮ้ยเฮ้ยมือไปโดนบึ้มไปเชี่ยการเข้า
โอ้โห
โอ
โอเค้โอเคจุดเลยว่าจุดเลยว่า
ยัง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 
โอเค โอเคแป๊บนะแป๊บ
เอ้ยกูมีต้นชนวนแล้วกู
เรายังไม่พอใจ
โอเคแป๊บแป๊บ
มีต้นชนวนแล้ว
ถ่ายแล้วใช่ปะ
อ่า กลับมากับภูเขา ที เอ็น ที นะครับ วิธีเออวิธีการจุดก็คือไอเต้เข้าอย่างวะ อ่าเออเอ้ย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  โอ้โหคอมค้างอะคอมค้างอะ
ใครจุดอ่ะ
ไปจุดไอ้มิกมั้ง
กูดิครับ
โอ้สวยงาม
โอ้โหมันหายไปแล้วฮ่าฮ่าข้าดีใจเหลือเกิน
โอ้โอ้ยโอ้ยแหลกแหลก
ออกแบบทัน
แหลกโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก
ดีใจที่ได้ออก <laughs> ไม่งั้นคอมพัง
โอ้ยคอมเกือบพัง
ทำไมวะ กูไม่เห็นเป็นไรเลย
ค้างอะ ค้างเลยอะ <laughs> เอ็งไม่หันหน้าเข้าอ่ะมิก
มันยังมันยังระเบิดไม่หมดแค่เหลือแค่มันเหลือซาก
<laughs> เหลือมัน มันบังอาจเหลือซากไว้ โอเคพอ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  <laughs> พอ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 
เอาอีกรอบ
ไม่ต้องไม่ต้องละพอพอแล้วพอแล้ว
โน้ตโน้ตมึง save map ไว้เหรอ
save ไปแล้วทำไม แมวไม่อยาก
โน้ตครับ
แมว
ระเบิดอีกรอบนึง
แหลก
โน้ต
ระเบิดแต่ไม่
เอา map เอา map เมื่อกี้กลับ
ระเบิดแต่ไม่ถ่ายนะ ไอเสียงไอโคอ่ะ
เออ
หาช่างมานะ